โอ๊ย ถ้ารู้ว่าเป็กเป็นน้องชายของแฟนเก่าอ่ะ ฉันจะไม่มาที่นี่เลย
แล้วให้ฉันทำไงอ่ะ ให้ฉันเลิกเป็นพี่ชายเขาอ่ะ ก็ทำไม่ได้หรอกมั้ง
พี่แน็กพี่ วันหยุดเนี้ย พี่จะพาแฟนไปหาพ่อแม่หรือเปล่า
ก็เรื่องของมึงดิ มึงจะพาแฟนมึงไปหรือไม่พาไป ก็เรื่องของมึง แต่ยังไงอ่ะ ยังไงก็จะพาแฟนพี่ ไปไหว้พ่อกับแม่อยู่แล้ว
พี่แน็ก
เอาที่รัก นั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างร้อนไหม
ดูดิเนี่ยผิวไหม้หมดเลยอ่ะ
ดูสิ
อุ้ยพี่แน็กขนเยอะนะ เดี๋ยวหนูไปซื้อผลไม้ก่อนนะ
ผมไปด้วย
นี่ เมื่อกี้มากอดฉันทำไมหรอ ฉันไม่ได้อยากยุ่งกับนายหรอกนะ เราเลิกกันไปแล้วนี่ มากอดฉันทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งกับเธอหรอก เพราะเธอเป็นคนบอกเลิกฉันเอง ที่ฉันกอดเธอ ก็เพราะว่าเธอจะตกบันไดต่างหาก จากตกบันไดตายแล้วไง
ก็ที่ฉันต้องบอกเลิกนายอ่ะ ก็เพราะว่านายบังคับฉันให้บอกเลิกไม่ใช่หรอ ฉันฝากซื้อไก่ทอดก็ไม่ซื้อมาให้ทั้งที่มันเป็นทางผ่านอ่ะ ทำเกินไปปะ
ที่คุณบอกเลิกผม เพราะว่าผมไม่ซื้อไก่ทอดให้แค่นี้นะ
ใช่สิ ฉันหิวแค่ไหน คุณก็ไม่เคยรู้หรอก คุณไม่เคยเป็นห่วง ไม่เคยแคร์เลยด้วยซ้ำว่าฉันจะรู้สึกยังไงอะ แค่ซื้อไก่ทอดมันยากอะไรฮะ
ก็เมื่อก่อน ตอนที่เราคบกันอยู่อ่ะ คุณก็คอยถามผมตลอด ว่าฉันอ้วนขึ้นไหม ช่วยห้ามฉันหน่อย ฉันไม่อยากอ้วน ช่วยเตือนฉันหน่อย แค่ผมไม่ซื้อไก่ทอดให้คุณเนี่ยเพราะกลัวว่าคุณจะอ้วนเนี่ย ผมผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นบอกเลิกกันเลยเหรอ ตลอดเวลาที่เราคบกันมา จนถึงตอนนี้เราเลิกกันนะ เหตุผลทุกอย่าง มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณ ทุกอย่างมันก็ต้องตามความคิดคุณน่ะ
กินนมก่อนจะได้ใจเย็น
นี่เราคบกันมาตั้ง3 ปีแล้วนะเมย ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าผมแพ้นมอ่ะ
งั้นเราก็หายกัน
ไหมครับนี่ถั่วลิสงอบเกลือ อร่อยมาก
ไม่แพ้ทั่ว
อะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ น้ำประปารั่ว
อ๋อ ผมลืมไปว่าคุณแพ้ถั่ว ผมขอโทษนะ เก็บ อืม
แน็ก ในเมื่อเราทั้งสองคนก็ยังคิดถึงกันอะ ทำไมเราไม่กลับมาคบกันล่ะ
ก็ถ้าคุณไม่ได้คบกับน้องชายผมตอนนี้อะนะ
มันก็คงสายไปแล้วใช่ไหม ถ้าเมย์จะบอกว่าไม่ขอโทษ เมย์เองก็ลืมไปอะ ว่าแน็กก็มีแฟนแล้วเหมือนกัน
ใช่ ผมมีแฟนแล้ว ขอตัวแล้วกัน
ในใจฉันเจ็บ ในใจฉันปวด เจ็บปวดรวดร้าวกับความรักที่เธอทำไว้ อีกนานเท่าไหร่ กว่าความเจ็บนี้จะหายไป ตัวฉันต้องเสียใจอีกนานไหม ไม่รู้นานเท่าไหร
โซลาคุชชั่น ปกปิดแต่บางเบา ไม่ต้องทาแป้ง พร้อมกันแดด
อุ๊ย ถ้าเรารักกันมากขนาดเนี้ยทำไมเราต้องแยกกันอยู่ด้วยล่ะ
เมียว ไปขอโทษ งั้นเรากลับมาอยู่ด้วยกันนะ ไป พี่แน็ก พี่เมย คือว่า
นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย
สรุปแล้วก็คือ ผม จ้างแฟนเก่าของพี่ชาย เข้ามาเป็นแฟนของผม แล้วแฟนของผมเนี่ย ก็จ้างพี่ชายของผม เข้ามาเป็นแฟน ผมเข้าใจถูกไหมเหมียว
ก็ใช่สิ ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย นายจะหึงฉันแล้วกลับมางอฉันหรือเปล่าล่ะ
ง้ออยู่แล้ว ว่าแต่ เรื่องของพี่ทั้งสองคนเนี่ย จะยังไงกันต่อครับ อุ้ย ช้อนตกเดี๋ยวขอเก็บช้อนแป๊บนึงนะครับ
พี่แน็ก เราเลิกกันนะหนูกลับมาคบกับแฟนเก่าแล้วว่าขอโทษด้วยนะ พี่เมย พี่แน็กก็โสดแล้วอ่ะพวกพี่จะกลับมาคบกันก็ได้นะ
งั้นก็แสดงว่า เราสองคนพี่น้อง ก็ต่างพาแฟนของตัวเอง ไปแนะนำให้พ่อแม่รู้จักใช่ไหมครับ
อืม
ฮะอะไรนะ
อืม
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ